ครับเพื่อนๆ เข้าวันที่ 24แล้วครับ เดือนเมษายน ยังบ่ทันเบิดครับเดือนเมษาถ้ามาเก็บดอกแคครับ เพื่อนเบิ่งเอาครับ นี่คือ สิ่งที่กินได้ครับดอกแค ดอกแคป่าครับดอกแคฝอย น้ำทงน้ำหน้า หัวไห้ไปหน้าครับ เก็บไปลวก ปนแก้วลาบ ลาบปลาข้าวซอย <laughs> ลาบปลาตอง แซ่บครับแซ่บแซ่บ นี่คือดอกแคครับผม นี่คืออยู่บ้านสวนอยู่ฟ้าหน้าอยู่โล ครับบ้านสังแป้นตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดิน พ่อใหญ่ตะเสียนมีเบิดคูแนวครับ แค่ปลาก็มีครับ ถุงก็เตรียมมาใส่ครับ <laughs> เตรียมพร้อมครับ เก็บเนี่ยเป็นของฝากได้ครับดอกแคป่าฝากพี่ฝากน้อง เอาอาครับเฮามาหน้าเฮาก็ได้เก็บ ไปฝาก พี่น้องลวกกับป่นครับ ป่นแจ่ว นี่คือวิถีชีวิตของพ่อใหญ่ตะเสียนครับชีวิตจริงๆ จริงๆเลยครับอยู่แบบ นี้แหละครับภาคอีสาน นี่คือเล่าวสกลนคร โตแท้ครับ <laughs> ครับอยู่จังซี่แหละครับ เก็บดอกแคไปน้ำกันครับพร้อมเพื่อนๆนี่คือดอกแคฝอยครับ เดี๋ยวอยู่น้ำทงน้ำหน้าน้ำโคกก็จะ เบิดไปแล้วครับ เพิ่นไปเกิดอยู่ปั๊มน้ำมันอยู่สถานที่ราชการหลายๆสถานที่ครับ ดอกแค คันบ่อนุรักษ์ไว้กับเบิด พี่น้อง <laughs> เป็นยับใหญ่ไปอยู่น้ำ สถานที่ราชการครับ ครับเก็บเอาแต่ละมือก็ได้ครับได้ ลวกได้ต้ม เวลาก็สวยแล้วพี่น้องเลย มัน7 โมงแล้วบ่7 โมง 17แล้วมั้ง มาให้มาหน้าก็ได้ยินเสียงนกเสียง ฮ้องครับ คำควร ฮ้องหาคู่ฮ้องคุยกันมีเบิด นกก็คุยกันคือคนนี่แหละครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามา ทักทายเยี่ยมชมพ่อใหญ่ตะเสน ก็ขอฝากในเด้อพี่น้องเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ <laughs> พ่อใหญ่เกษียณครับ เสน แสนโคตร คลิปนี้ก็สิได้หยุดไปเพียงแค่นี้ครับ ก็รอเบิ่งคลิปหน้าครับ เพื่อนๆให้กำลังใจหลายๆเด้อ <laughs> ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆเรื่อยๆครับ อยู่นำสวนนำนา ของแม่บ้านก็อยู่กับวัดกับวาไปครับ ไปวัดจังหัน ทำงานจิตอาสาในบ้าน ซอยพี่ซอยน้องคือเก่าครับ ก็ขอสวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ พ้อกันใหม่ครับผม นี่คือดอกแคครับ